สวัสดีครับ สวัสดีนะ แล้วก็น้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมมารีวิวนะครับ เป็นรอก Daiwa นะครับผม เป็นรอก Daiwa tatula นะครับ SV TW 70นะครับผม รอกตัวนี้นะครับผมคุณสมบัตินะครับ สามารถเล่นได้ทั้งช่อนชะโดกระสูบกระพงนะครับ เล่นได้หลายงานนะ เป็นรอกที่ขนาดเล็กนะครับ เป็นรอกที่ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ จับ smooth นะครับ หมุนลื่นนะครับ ลื่นนุ่มแล้วก็เนียนนะครับตัวนี้ มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ถามว่าเล่นอัดกระพงน้ำเช้าได้ไหม สบายมากนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้อัดได้เลยนะครับ กระพงน้ำเช้า เพราะว่าเฟืองข้างในตัวนี้เป็นทองเหลืองนะครับ ขึ้นมือช้ากว่าอลูมิเนียมนะครับผม รุ่นใหม่ๆส่วนมากจะเป็นเฟืองอลูมิเนียม ผมว่ายังไงก็สู้ทองเหลืองไม่ได้นะ ความคงทนนะ เบรกนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ4กิโลนะรอกตัวนี้นะครับ ดีไซน์สวยนะครับ ดีไซน์สวยมากเลยนะเนี่ย หล่อเลยครับเนี่ยใครมีงบ ไม่ต้องไปถึงพวกอัลฟาก็ได้นะครับ ตีดีกว่าอัลฟานะ ผมเคยรีวิว ผมเคยทำไปแล้วนะรีวิวอะ แล้วหมุนลื่นและเงียบกว่าอัลฟาด้วยนะครับ เรื่องความ smooth การตีอะผมว่าตัวนี้ตีดีกว่านะครับ แล้วสีสวยนะครับ สีสวย สีเหมือนเอาDaiwa Alpha Air ตัวใหม่นะครับ ไอตัวปี20นี่แหละ ปี20หรือ23อ่ะ สีเดียวกันเลยนะครับ สีสวยนะ ชอบนะ ตัวนี้ผมยังชอบเลยนะ ตัวเองยังชอบเลยอยากเอาไปเล่นนะครับ แต่ไม่ได้เอาไป มันอยู่ในร้านนะครับ เอาไว้ขายให้ลูกค้า หมุนลื่นครับ หมุนลื่น หมุนเนียน หมุนนุ่มเลยนะ ตัวนี้นะ ลายไกด์วิ่งแค่เขี่ยเบาๆนี่หมุน ลิบเลย สวยครับตัวนี้ แล้วอีกอย่างนะครับ งานชะโดนะ หลายๆคนถามว่าอุ้ยอัดได้ไหมรอกตัวนิดเดียวได้นะครับ สามารถอัดชะโดได้นะ 2-3 โลสบายนะ แต่ถ้าไปเจอแบบใหญ่ๆได้ไหมได้นะครับ แต่ก็เบรกมันน้อยเกินไปนะครับ เบรกมันน้อยเกินไป เบรกก็แค่4 กิโลบางทีมันไม่ไหวอ่ะปลาดึงมันลื่นนะเจอใหญ่ๆนะแต่ว่าอัดได้นะครับ ก็ค่อยเล่นได้เลย